พระสวง ครั้ง
พระยาวาสุกรี ผู้มี ฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศ บุรพา เวียนมา อีสาน ตลอดทางพ่อปู่ ฤาษี ผู้ทรงฌาน ยอมมานานมาช่วย ด้วยเถิด นะ
อัญเชิญ องค์อิน ปิ่นดาวดึง สาร จอมเทวา ทุกสถาน วิมาน ใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้า มาไวๆ เพื่อจะได้รู้เห็นเป็น พยานขออัญเชิญพระพรหมผู้มี ฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์ แดนชัยใน สยาม เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาธรรม ทั่วโลกสามต่างสยบ นบ ประนอม
นั้น เทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินคำอัญเชิญ อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินพวง พานพลางค่อยค่อยเสด็จลง แล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัก ตะพี
แล้วเสด็จประทับมาพยับยังเสด็จลองตรงนางประทับมา เท เพื่อเบิกเลิกให้ใจในพิธี ฉลองสมณศักดิ์พระครูสถิตวิริยะโสพล เจ้าอาวาสวัดโคกพรม ในวันนี้ บัดนี้ เทอญ